ຄຳເຕືອນ ຄລິບວິດີໂອນີ້ອາດມີພາບສຽງຫຼືເນື້ອຫາທີ່ບໍ່ເໝາະສົມກັບເດັກນ້ອຍທີ່ມີອາຍຸບໍ່ຮອດ ສິບແປດ ປີ ເຊິ່ງຈະເກີດວິລະກຳການລອກຮຽນແບບໄດ້ ຖ້າຢາກເບິ່ງຕ້ອງເອີ້ນພໍ່ແມ່ມາເບິ່ງນຳແລ້ວກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີ້.
ສະບາຍດີເດີ້ ຂ້ອຍທິງຕິງຕອງ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປ ອ່າ ໄປວັດເນາະ ໄປແຫ່ຕົ້ນເນາະ ມື້ນີ້ທອດຜ້າປ່າເນາະ ຢູ່ວັດບ້ານໂພນສີປາກກະດິງເນາະ ນີ້ເລີຍເຮົາກຳລັງກຽມເຄື່ອງກຽມຕົ້ນເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ນີ້ປາເຈັງແຊງກໍກຽມແລ້ວ ນີ້ເຮົາກໍກຽມຕົ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ นี่ นี่คือต้นของเราที่จะเอาไปแห่นะ ต้นเงิน ต้นเงิน นี่แบงค์ละพัน แบงค์ละพันเลยนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็แบงค์สองพันนะ ที่ไทยสูงสุดก็คือแบงค์ละพัน ที่ลาวมีแบงค์ละสองพัน มีแบงค์ละห้าพันด้วยนะครับ มีแบงค์ละแสนนะครับ <laughs> แสนกีบ สูงสุดแบงค์ละแสนกีบสู้ใบพันบาทไม่ได้เลยครับ นี่นะครับ อันนั้นก็สาวไตเมยนะครับ นี่ สาวไตเมยแต่งตัวสวยๆแล้วนะครับ จะไปแห่ปราสาทเพิ่ง เดี๋ยวเราก็จะขน ขน ขนต้นขึ้นรถก่อนนะครับ นี่ฝนตกก็น้ำจะท่วมเลยนะครับ ตกมาสามวันแล้วนะครับ สามวันสามคืนยังไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นขึ้นรถ นี่ มา นี่คือเจ๊หมวยนะครับ เจ๊หมวยร้อยล้าน เอากระเฟือไปนะ อันนั้นเอาไปให้กับเจ้าว่า เห็นไหมครับ ทำบุญก็ได้ขายต้นอีกครับ เพื่อนๆ นี่เอาไปส่งลูกค้ามีต้นขายด้วย อื้อหือ ทำบุญทำเงิน โอ้ย ไม่ใช่ เห็นบ่ เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปวัดนะครับ ฝนก็จะตกเลย อะไรก่อนเออไอ้ก่อนจับแม่หน่อยฝนกระตกคันห่มเฮาบ่ได้เอาไปนะเฮาไม่มีคันห่มฝนกระตกไม่รู้ว่ามันจะแห่ได้หรือบ่
โรงเรียนก่อนโรงเรียน
นะ ตอนนี้เฮาฮอดทางเข้าวัดแล้วเด้อตอนนี้เนาะจากเฮือนมาหาทางเข้าวัดมาหาวัดก็ประมาณหนึ่งกิโลนะนี่ก็มาฮอดทางเข้าวัดแล้วนี่ซอนกับเจหมวยนะครับนั่นล่ะ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ไม่จบ
นี่ฮอดทางเข้าวัดจะมีช่วงเฮือนำปีนี้จะเป็นบุญใหญ่เพราะว่าหากได้จัดปีทวิตเนาะหลังจากแล้วโควิดเนาะห่างหายกันปะดนก็เลยได้จัดแล้วก็จัดยิ่งใหญ่เลยนี่ทางเข้าเนาะทางเข้าทางเข้าทางเปตงดีกว่าทางทางเที่ยวมาเฮือนโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเห็นบ่นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดเลยเนาะเอาละเนาะตอนนี้ถ้าฮอดตอนแห่จังมาชมกันอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ได้แห่มาฮอดแล้วนี่คึกคืนกันเลยทีเดียวตอนนี้เราก็เอาต้นไปแห่ก่อนเนาะ
Bluetooth mode. Here.
เอาผ้าผ้าเพผ้าผ้าไปก่อนเนาะเอาไปแห่เลยเนาะไปแห่กันเลยเนาะทุกคน ครึกครื้นแบบบ่ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้ โอ้ มาฮอดกับฝนตกเลย เดี๋ยวเราจะแห่น้ำหลังอันนี้เนาะ ขี้ตม ขี้ตมเนาะทุกคนเนาะ ฝนกระตก ฝนก็สิตกแบบตกลงมาแบบเบาๆนะ พอดีเย็นๆ อ้าว นี่เลยป่ะ ฮะ บ่เห็นเลยล่ะ ได้จังหอมแหละ อะไรหอมนึง รถแห่นะเข้ามาบ่ได้ ฮะ ขึ้นเลยอ่ามันครบสามรอบป่ะ ไปมันสามรอบ
อันนี้สองสามสี่
นี่ก็จะเป็นบูธ
สองตั้งตามท่านพระราชพิธี ขอเจริญพรในต้อนรับเจริญพรขอญาติโยมวัตถุทุกคนเนาะ
โรงทานนะทุกคน
ก็วันนี้ถือว่าเป็นงานบุญพระป่าสามัคคีภายในเมือง อ่าลำเล่าพระนามให้ พระสงฆ์คือ เด้อ เพื่อให้ต่างของเพื่อ เด้อ โอ้ให้มันมาเป็นทาง อ่า ทางที่จะได้เกิดได้เป็นงานเนาะ ทางงานเอา อ่าญาติโยมผู้ที่มาเด้อ
นี่ทุกคนจะแจก
จากท่านเป็นทางสามัคคี ท่านเป็นต่างๆจาก ทาง ทางเรา หรือว่าทางทางน้อย อ่าต้องที่แจกทาง อาหารที่หลายเด้อ เนาะ ที่ไหนเรื่องว่า อ่าเรื่องต้นเรื่องของผม อ่า ที่เป็นเรื่อง
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้สองหอบแล้วนะไปอีกหอบหนึ่ง
สถานที่ของบ้านคนเก่า
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็
ตารางบ้านคนสี่กันใหญ่ยี่ดอกแต่ว่ามาเบิดเมืองหมดเนาะ
ไปถวายต้นกันเลยเนาะ
เนาะ อันยังแรกเด้อเอาคนญาติโยมผู้ใดเอาต้นมาเนาะกขึ้นมาโฮมกันอยู่พี่เด้อไม่ออกเด้อ อ่าที่เป็นต้นส่วนโตบ่อ่าต้นสามัคคีบ่หรือว่าภายในบ้านบ่เนาะก็เฮียนเชิญเอาขึ้นมาทางเทิงพีก็ขออนุโมทนาสาธุนำออกตนญาติโยมอ่าบ้านเฮาเมืองเฮาที่มากินมางานอ่ามางานพระป่าสามัคคีวันนี้อ่าขอให้ความสุขความเจริญสุขเลขภายมานขอให้เป็นบุญเป็นกุศลออกตนญาติโยมได้สมความมาตรปรารถนาเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะเอาเฮียนเชิญขึ้นมาเทิงเลยเอ่อยกใส่เมาเนาะใส่หัวย่อขึ้นอธิษฐานขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ขึ้นมาเลยเด้อ
อ่าถวายเลย บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนถวายต้นนะเดี๋ยวเราจะถวายต้น
บ้านกองคำหนึ่งแสนกีบ
เสียก่อนหลังจากไปแห่ต้นมาเหงื่อออกเลย
โอ้ ต้นเทียนพัดมาอุปโมทนาเออ อีพันกีบเห็นงามๆเด้อประตูเด้อ เออสารน้ำมาจังงาม พ่อผู้ใส่บ้าน
อ่า
พวกนามีหนึ่งแสนกีบ
โอเคโอเค
บ้านนาโพ
สวัสดี
สองร้อยบาทสาธุเออ ครูบานุ่นหนึ่งแสนกีบสาธุ
สามไอ้น้อง ใส่กันนี่
เนาะ เนาะ
จ้อยนะก็มาจ้อย
นะ
นี่
ครูบาบ้านนาหนึ่งแสนกีบ ครูบาบ้าน
ไม่ได้
นางรวยหนึ่งแสนกีบสาธุ เอาพระกา ออกสมสวัสดิ์เนาะอยู่อุตสาหกรรมการค้าเนาะโมทนาหนึ่งแสนกีบสาธุ เออพอเท่าบ้านนาเอ็นหนึ่งแสนกีบสาธุ ออกตนญาติโยมและครูบาอาจารย์ที่มาอุปโมทนาต่อยอดกองพระป่าสามัคคี แม่พ่อทองบ้าน หาดทองคำตัวนี้เนาะสองแสนกีบสาธุ เอาพอเลย พอบัวบ้านน้องเพชร หนึ่งแสนสาวพันกีบสาธุ เป็นทองพงมามีหนึ่งแสนกีบสาธุเอา เขา
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะอ่าพิธีก็ได้สำเร็จแล้วเนาะแห่ต้นเนาะ ทอดผ้าป่าเนาะตอนนี้เนาะ ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม ให้กับช่องทิงติ้งต๋องเนาะเพื่อจะให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ จบส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะฝากมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเนาะบ๊ายบาย